Get the f off. Get the มุมมองนะครับอีกหนึ่งความคิดของอีกหนึ่งด้านนะครับที่อยากจะชี้แจงให้กับโลกออนไลน์แล้วก็สื่อมวลชนเข้าใจนะครับว่า ไม่มีการเตะคุณหมอนะครับเป็นอย่างที่เป็นข่าวนะครับเพราะวันนี้ทางคุณเดวิดให้สัมภาษณ์ว่าเป็นการสะดุดล้มนะสะดุดล้มจากบันไดอันนี้ผมพูดถูกไหมครับท่านทนายความเป็นอุบัติเหตุอ่าเป็นการสะดุดล้มจากบันไดเลยทำให้เข่าของคุณเดวิดหรือว่าส่วนไหนของขาคุณเดวิดเนี่ยไปโดนหลังเท้าส่วนเท้านะครับคุณคุณทนายยืนยันส่วนเท้าไปโดนกับคุณหมอเพราะว่าบันไดมันเดินลงไปเรื่องที่ คุณเดวิดอยากจะบอกเมื่อสักครู่นะครับอยากจะบอกว่าคือเสียใจแล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นนะครับต่างคนอยากให้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องอุบัติเหตุ
ค่ะยังยังเหมือนเดิมค่ะก็ยืนยันว่าจะสู้เต็มที่ค่ะเพราะว่าคิดว่าไม่ควรมีใครมาโดนเรื่องแบบนี้ค่ะแล้วหนูก็คิดว่าไม่ควรจะมีคนไทยคนไหนหรือว่าใครคนไหนต้องมาเจอเรื่องแบบหนูอีกหนูก็เลยคิดว่าหนูน่าจะยืนยันเต็มที่ ว่าจะเอาความถึงที่สุดค่ะ
ที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นการแค่ลื่นล้ม อะไรอย่างเงี้ยเราเราคิดเห็นยังไงเราเราเป็นผู้กระทำเนี่ยแล้วมีมีเพื่อนที่เราเป็นเป็นพยานด้วย
อ่า ค่ะ
เออเรา
หนูขอถามพี่กลับแล้วกันนะคะว่าถ้าพี่ลื่นล้มพี่จะทำยังไงคะ
จากคดีหมอปายหรือแพทย์หญิงธารดาวจันดำแพทย์ประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตถูกนายเดวิดชาวสวิตเซอร์แลนด์และเจ้าของปางช้างภูเก็ตทำร้ายร่างกายด้วยการเตะเข้าบริเวณหลังขณะนั่งบริเวณบันไดหน้าวิลล่าหรูริมชายหาดยามูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยล่าสุด สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลก็ได้มีคำพิพากษาในคดีนี้โดยยกฟ้องนายเดวิดจำเลยในคดีนี้เนื่องจากยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยจากเหตุการณ์ในวันนั้นค่ะหมอปายก็ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายเดวิดชาวสวิตเซอร์แลนด์อายุ สี่สิบห้า ปีข้อหาทำร้ายร่างกายบริเวณชายหาดยามูจังหวัดภูเก็ตจนเกิดกระแสการขับไล่นายเดวิดออกจากพื้นที่ต่อมาค่ะวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็ได้ทำหนังสือถึงตม.ขอให้พิจารณาดำเนินการเพิกถอนวีซ่าของนายเดวิดโดยเร่งด่วนโดยให้เหตุผลว่าการกระทำของนายเดวิดมีพฤติการเป็นที่น่าเชื่อว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคม หรือจะก่อเหตุร้ายให้เกิดอันตรายต่อความสงบสุขและความเรียบร้อยของประชาชน กระทั่งค่ะคืนวันที่ หก มีนาคม ทางตม.ก็ได้มีคำอนุมัติเพิกถอนวีซ่าของนายเดวิดตามที่ตม.จังหวัดภูเก็ตเสนอแล้ว แต่ทางด้านนายเดวิดค่ะก็ได้มอบอำนาจให้ผู้แทนยื่นคำร้องขออุทธรณ์คำสั่งเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรต่อคณะกรรมการพิจารณาคนเข้าเมืองอีกด้วย ส่วนเรื่องที่ทางนายเดวิดอ้างว่าหมอปายบุกรุกจากการชี้แนวเขตพบว่ามีเพียงบันไดขั้นที่หนึ่งซึ่งอยู่บนสุดที่อยู่ในแนวเขตของโครงการ ส่วนบันไดขั้นที่สองถึงขั้นที่สี่ซึ่งติดกับพื้นทรายเป็นการรุกล้ำที่สาธารณะ นายอำเภอถลางจึงสั่งให้นายกเทศมนตรีแจ้งความคดีบุกรุก และสั่งรื้อถอนขั้นบันไดที่รุกล้ำต่อไป สำหรับคดียกฟ้องนายเดวิดทำร้ายหมอปายทางด้านทนายเกิดผลแก้วเกิดก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าคดีดังฝรั่งเตะหมอที่ภูเก็ตศาลพิพากษายกฟ้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย พร้อมระบุว่าสำนวนมันคืออ่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ